สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher Tanutchanya ในกิจกรรม BBL สำหรับกิจกรรม BBL ในวันนี้ Teacher จะชวนเด็กๆ ไปสนุกกับกิจกรรม Brain Gym ในเพลงจับปูดำกันค่ะ และเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดแบบนี้นะคะ สิ่งที่สามารถช่วยให้เราปลอดภัยได้อย่างหนึ่งก็คือ ภูมิคุ้มกันโรคค่ะ วันนี้ Teacher ก็จะมาชวนเด็กๆ ไปสร้างภูมิคุ้มกันโรค ด้วยการออกกำลังกายประกอบเพลง T26 ค่ะ ว้าว วันนี้ Teacher จะพาเด็กๆ ไปบริหารสมองและออกกำลังกายอีกด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปสนุกกับกิจกรรมของ Teacher หรือยังเอ่ย เอ๊ะ ทำไม Teacher ไม่ได้ยินเสียงเด็กๆ บอกว่าพร้อมแล้วเลยนะ เด็กๆ พูดให้ดังๆ อีกครั้งนะคะ พร้อมที่จะไปสนุกกับกิจกรรมกันหรือยังเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังเพลงที่จะใช้ในการประกอบกิจกรรม Brain Gym ในวันนี้กันเลยค่ะ
จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปชะโอละเฮนอนเปหลับไปชะโอละเฮนอนเปหลับไป ปีดาดาปะปูปีดาดาปะปาปีดาดาปะปูปีดาดาปะปา จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปชะโอละเฮนอนเปหลับไปชะโอละเฮนอนเปหลับไป จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เด็กๆสามารถร้องเพลงตามกันได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้ท่าเบรนยิมของ teacher กันเลยค่ะ สำหรับท่าเบรนยิมบริหารสมองในวันนี้ ในเพลงจับปูดำจะมีทั้งหมด2ท่าค่ะ ท่าแรกให้เด็กๆทำมือแบบนี้ค่ะ เด็กๆทำตามกันได้ไหมคะ ทำทั้งสองมือแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ ต่อไปให้เด็กๆนำนิ้วชี้หนึ่งข้างมาแตะที่นิ้วโป้งของมืออีกหนึ่งข้างค่ะ แล้วเด็กๆสังเกตไหมคะว่านิ้วโป้งกับนิ้วชี้จะประกบกันแบบนี้ทั้งสองข้างพอดีเลยค่ะ อีกครั้งนะคะให้เด็กๆทำมือแบบนี้ โดยให้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งชูขึ้นแบบนี้ แล้วให้เด็กๆนำนิ้วชี้มาแตะที่นิ้วโป้งของมืออีกหนึ่งข้างแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้ คล้ายๆกล้องถ่ายรูปเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปให้เด็กๆสลับข้างด้วยการพลิกมือแบบนี้ค่ะ ให้นิ้วโป้งแตะที่นิ้วชี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วเราก็จะสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ เด็กๆลองทำตาม teacher นะคะ เด็กๆทำตามกันได้แล้วใช่ไหมเอ่ย ต่อไปเราลองทำให้เร็วขึ้นกันค่ะ สลับ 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 สลับแบบนี้เลยค่ะ เยี่ยมมากๆค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปท่าที่2ท่านี้จะมีทั้งหมด3จังหวะค่ะ จังหวะแรกให้เด็กๆกำมือแบบนี้ค่ะ ทั้งสองมือเลยนะคะ แล้วให้นำมือหนึ่งข้างวางไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ นับ 1 อีกครั้งนะคะกำมือทั้งสองข้าง แล้วให้มือหนึ่งข้างวางไว้ด้านบนแบบนี้ นับ 1 ต่อไปให้มือข้างที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นไปอยู่ด้านบนค่ะ นับ 2 ทบทวนอีกครั้งนะคะ 1 2 1 2 1 2 ต่อไปจังหวะที่3ให้เด็กๆตบมือ1ครั้ง นับ 3 นับ 3 อีกครั้งนะคะ นับ 3 เราลองมาทบทวนตั้งแต่จังหวะที่1ถึงจังหวะที่3กันแบบช้าๆนะคะ 1 2 3 1 2 3 อีกครั้งนะคะ 1 2 3 ต่อไปเราลองมาทำให้เร็วขึ้นค่ะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 อีกครั้งนะคะ 1 2 3 เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เราลองมาทบทวนตั้งแต่ท่าแรกกันอีกครั้งนะคะ ท่าที่1 1 2 1 2 1 2 1 2 ท่าที่2 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นท่าที่ใช้ประกอบจังหวะค่ะ ท่าปูให้เด็กๆทำมือแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วโยกไปทางซ้ายและขวาแบบนี้ค่ะ ต่อไปคือท่าหมุนมือให้เด็กๆหมุนมือไปด้านข้างแบบนี้ค่ะ สลับไปทั้งสองข้างซ้ายและขวาเลยนะคะ สุดท้ายคือท่าย่ำเท้าให้เด็กๆย่ำเท้าและแกว่งแขนแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆสามารถทำตามกันได้แล้ว ต่อไปเราไปสนุกกับกิจกรรมเบรนยิมในเพลงจับปูดำพร้อมๆกันเลยค่ะ
จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปชะโอละเฮนอนเปหลับไปชะโอละเฮนอนเปหลับไป ปีดาดาปะปูปีดาดาปะปาปีดาดาปะปูปีดาดาปะปา จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปชะโอละเฮนอนเปหลับไปชะโอละเฮนอนเปหลับไป จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปชะโอละเฮนอนเปหลับไปชะโอละเฮนอนเปหลับไป จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเป ชะโอละเฮนอนเปหลับไปชะโอละเฮนอนเปหลับไป
ทำตามกันได้ไหมคะเด็กๆ กิจกรรมเบรนยิมนี้นะคะ ถ้าเด็กๆหมั่นทำหรือฝึกฝนเป็นประจำ ก็จะทำให้สมองทั้งสองซีกของเด็กๆ เกิดการตื่นตัว ซึ่งจะทำให้เด็กๆ สามารถจดจำสิ่งต่างๆ ที่ teacher คนอื่นๆ สอนได้ดีอีกด้วยนะคะ ต่อไปเด็กๆ พร้อมที่จะไปสร้างภูมิคุ้มกันโรคกับ teacher กันหรือยังเอ่ย แต่เด็กๆ อย่าลืมชวนผู้ปกครองที่บ้านมาสนุกไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะได้แข็งแรงกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ teacher พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ขอเสียงดังๆเลยค่ะ ถ้าเด็กๆทุกคนพร้อมแล้ว เราไปออกกำลังกายสร้างภูมิคุ้มกันโรคด้วยเพลง T26 กันเลยค่ะ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวัน มาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมการออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ฮ่าฮะ ชะชะ ชะชะ ฮู้มาเลย ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่อ่ะยื่นแขนออกมากันเร็วเข้าต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ฮ่าฮ่า ท่าต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงยกขาสูงสูง ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยนะจ๊ะด้วยความปรารถนาดีจาก Journey and Friend จ้า จ้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมวันนี้เหนื่อยกันหรือยังเอ่ย แสดงว่าเราเริ่มจะมีภูมิคุ้มกันกันแล้วค่ะ เด็กๆอยู่บ้าน อย่าลืมหมั่นออกกำลังกายกันเป็นประจำนะคะเพราะถ้าร่างกายของเราแข็งแรง เราก็จะไม่ป่วยง่าย เชื้อไวรัสต่างๆก็จะได้ไม่สามารถมาทำร้ายเราได้ค่ะ ต่อไป teacher ก็มีการบ้านง่ายๆมาให้เด็กๆสนุกกันด้วยนะคะ ให้เด็กๆทำท่า BBL ที่ teacher สอนในวันนี้ จะเป็นท่าที่1หรือท่าที่2ท่าไหนก็ได้นะคะที่เด็กๆชอบหรือถ้าเด็กๆสามารถทำได้ทั้งสองท่าก็สามารถทำทั้งสองท่าเลยก็ได้นะคะ แล้วให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆแล้วส่งมาให้ teacher นะคะ teacher จะรอจัดเก็บผลงานของเด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาสนุกแล้วพบกับ teacher ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ